สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากหมอปลายพายกระซิบหรือภิกษุณีปายได้ออกมาทำนายไว้ดังนี้ครับ ภิกษุณีปายหรือหมอปลายเตือนโรคร้ายแรงจะกลับมาอีกครั้งนายกคนต่อไป โรคภัยไข้เจ็บที่ป้วนเปี้ยนอยู่กับชีวิตของพวกเรามา 2-3 ปี มันนำมาซึ่งความหายนะไปเยอะมากมันอยู่กับเราไปอีกนานไหมโควิด หมอปลายกล่าวว่าต้องถามว่าเรานั้น ยังไม่เบื่อกันอีกหรือ เราควรจะเบื่อกันได้แล้วนะ หน้าก็ไม่ใส อะไรก็ไม่ทำวัคซีนไม่รู้จะไหวอีกหรือเปล่าแต่ห่วงในเรื่องของโรคดึกดำบรรพ์ท่านยมน่ะเคยพูดไว้ต้องระวังเรื่องของโรคดึกดำบรรพ์คำว่าโรคดึกดำบรรพ์ของท่านยมจะเป็นพวกกาฬโรคที่มาจากฉี่หนูอะไรที่ทำให้ตัวพุๆพองๆฝีดาษพวกนั้นน่ะให้ระวังแล้วไม่ตายเป็นเบื่อหรือ เคยได้ยินคุณแม่เล่าว่าคนเป็นฝีดาษต้องเอาใบตองห่อและเอาไปเผาหรือไม่ก็ทิ้งให้อีแร้งมากินไม่ได้เผากลัวฟุ้งกระจาย ภิกษุณีปายกล่าวว่าเราน่าจะมีวิวัฒนาการที่ดีกว่านั้นใส่ถุงพลาสติกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม โรคร้ายเหล่านั้นจะกลับมาจริงๆหรือมันมีเกณฑ์จะกลับมาจริงๆส่วนเรื่องของนายกคนต่อไปคนเดิมไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่าตอบยากพูดจริงๆนะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ พูดจริงๆยังไงก็ยังไม่เห็นหีบ ก็ยังไม่ถึงวันเลือกตั้งจะเห็นหีบได้ยังไงปกติจะเห็นล่วงหน้าจะมีวันที่เข้าไปกาวันที่ประกาศผล เห็นแต่ยักษ์ออกมายืนตามสี่แยก ตกลงเราจะได้เลือกตั้งไหม อยากเลือกตั้งแต่ยังไม่เห็นแต่เขาจะพยายามทำให้มันเป็นทำให้มันมีแต่มีช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันไปก่อนและใจแป้วไปอีกรอบหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วก็จะได้เลือกตั้ง พอจะเห็นหน้าเห็นตานายกคนต่อไปไหม เรื่องหน้าตาน่ะเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมก็ทำง่ายเห็นอะไรก็ขาวไปหมดหน้าขาวหน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้น่ะเป็นคนที่ friendly มากๆชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮ้มีความสุขดีใจเห็นแต่ภาพแบบนี้ตลอดเลย เฮ้เพราะอะไร วงเล็บเพราะมีแต่คนเฮ มาเข้าพรรคเขาเหรออารมณ์นั้น ดูแลผิวพรรณหน้าตาดีจะดีขึ้นเยอะ รวยด้วยใช่ไหม รวยอยู่แล้วอันนี้น่ะเล่านิทานนะอย่าคิดเยอะแต่สรุปแล้วน่ะเราจะได้เลือกตั้งไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่าเราจะได้เลือกตั้งจับตาอีก7เดือนเกิดภัยธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7เดือนจะเกิดธรณีพิบัติหลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3คนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษาโดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คืออีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้นจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายจากภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หมอปลายกล่าวว่าปี 66 เป็นช่วงจุดไฟ ดูสิว่าไฟจะลามแค่ไหน แต่ปี 67 ไม่เรียบ เราพูดแค่ปี 66 มีการจุดไฟเผา และ คำว่าการเผา การเมืองครั้งนี้สนุก เพราะเรานั้นจะเห็นกฎหมายใหม่ๆเห็นการทำลายกำแพงใหม่ๆเกิดขึ้นในการเล่นการเมือง หลวงพี่คิดว่านักข่าวน่าจะงงเด็กๆที่เรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จะมีความสับสนในชีวิตแน่นอน ว่าเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ แล้วก็ทำได้เราจะมีการเลือกตั้งไหม ได้ออกเห็นภาพการกากบาทไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่าไม่เห็น เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงการจับขั้วการรวมตัวการแยกตัวกันเยอะมากแต่ยังไงน่ะมีนาพฤษภาหลวงพี่ยังไม่เห็นแก๊ปช่วงนี้ ยังไม่เห็นกล่องขนหีบเลย พยายามถามท่านยมกี่ครั้งถามท่านว่าจะได้เลือกไหมท่านบอกเลือกแต่เลือกเนี่ยจะได้เห็นแต่รูปว่า มีอยู่แค่เป็นห้องวงกลม เป็นแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เหมือนที่ผ่านๆมาไม่ใช่ประชาชนออกไปกา ฟังแบบนี้มันจะยุบสภาไหม เคยเห็นภาพว่าที่มีคนมีสีขึ้นมาแทน แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนว่าอำนาจของคนเก่าเขาแข็ง แข็งผิดมนุษย์มนา แข็งเกินเหตุ แข็งชนิดที่ว่ามันอะไรจะขนาดนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงทำได้ ทำไมเขาถึงอยู่ต่อได้ ทำไมเขาถึงแหกกฎฉีกกฎได้ขนาดนี้ ดวงเขายังแข็งต่อเนื่องถึงปี 66 อยู่ใช่ไหม หลวงพี่ตอบว่าใช่ แข็งถึงกลางปีเลย เห็นภาพเขาดวงเริ่มตกไม่มีเลยเหรอ ปีที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่ดวงเขาตกแอกเลยน่ะ มีคนที่พยายามจะขี่เขาขึ้นมาทำได้เห็นว่ามีคนโดดเด่น ทีนี้น่ะ พอหมดช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าสุดที่รักของหมอปลายคนเก่าไปทำอะไรมา ดวงเขาถึงมหัศจรรย์มาก แข็งสุดๆ ปีนี้จะเห็นเขาใส่ชุดแบบเต็มยศที่ไม่เคยเห็นเขาใส่มาก่อน เราจะเห็นว่าเขาใหญ่จริง คู่หูเขาไม่มีโอกาสขึ้นมาเลยเหรอ คู่หูเขาน่ะสู้ไม่ได้ ดูพื้นดวงดูชะตา มันกลายเป็นดวงเขาน่ะโดนกด เมื่อก่อนน่ะดวงคู่กัน ส่งเสริมกันให้เจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้กลายเป็นคนหนึ่งขึ้น คนหนึ่งตก ยิ่งต้องเขี่ยไปให้ไกล ยิ่งไกลอีกคนยิ่งปลอดภัย ต้องเป็นขั้วตรงข้ามเลย ความคืบหน้า รวมคำทำนายสถานโลก หมอดูอีที เกี่ยวกับดวงเมืองไทย แม่นหรือไม่แม่น มาดูกัน หมอดูชื่อดังระดับโลก หมอดูอีทีเสียชีวิตอย่างสงบไปเมื่อปี 2560 ช่วงประมาณเวลาตีสี่ ที่เมืองย่างกุ้งเมียนมาโดยหมอดูอีทีเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานหลายสิบปี มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำนายทายทักแม่นยำยิ่งกว่าตาทิพย์ โดยเฉพาะเลขหลายตัวบนธนบัตรของผู้ที่มาเช็คดวงชะตา เพราะมีความแม่นยำเหมือนตาเห็น เหตุนี้เลยทำให้ชื่อเสียงของหมอดูอีทีโด่งดัง คำทำนายที่น่าสนใจ ฟันธงตระกูลชินวัตร ทักษิณยิ่งลักษณ์ สูญหายไม่เหลือซาก 31 กรกฎาคม 2566 หมอดูอีที หมอดูชื่อดังชาวพม่า ได้ทำนายดวงชะตาประเทศไทย บางช่วงไว้ว่า ขณะนี้เป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนในประเทศจะมีการต่อสู้กันเอง ทำให้เกิดความสูญเสีย แต่หลังจากผ่านวิกฤตไปได้ ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยหมอดูอีทีทำนายไว้ว่าช่วงเดือนสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมโดยจะใช้เวลาประมาณ 6-9 เดือนและสถานการณ์จะเริ่มคงที่ในช่วงปี 2557 โดยตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงและในช่วงปี 2558 จะเป็นปีแห่งความหวังใหม่ของประเทศไทยโดยที่มีผู้มีอำนาจรัฐบาลปัจจุบันจะสูญหายไปไม่เหลือซากทั้งนี้หมอดูอีทีไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตหรือต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศและในปี 2559 ประเทศไทยจะเป็นดั่งฟ้าสีทองผ่องอำไพทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นโดยประชาชนไม่ใช่จากกองทัพ